สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอกล่องดันราง จูน map จูน แอร์โฟ คันเร่งไฟฟ้า และแถมด้วย cruise control นะครับ อ่า มาดูการทำงานกันนะครับ ตอนนี้ผมรอบเดินเบาอยู่ที่ อ่า ตรงนี้ผมจะเร่งนะครับ เร่งรอบขึ้นไปให้ได้ที่ สองพัน รอบนะครับ แล้วผมก็จะกดกดสวิตช์ cruise นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เสร็จก็เลยเอาตัวนี้ลองก่อน ผมจะกดตรงนี้ เดี๋ยวดูรอบก่อน เอารอบที่ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน กดสวิตช์นะครับ กดสวิตช์แล้วปล่อย แล้วปล่อยคันเร่งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมปล่อยคันเร่งแล้วนะครับ ปล่อยคันเร่งแล้วนะครับ ล็อกรอบอยู่ที่ สองพัน นะครับ ต่อไปผมจะกดเบรกนะครับ อ่า ตอนที่ที่กดเบรกนะครับ ระบบจะตัดรอบจะลงมาปกตินะครับ โอเคนะครับ